เอาละครับสวัสดีเรามิตรนักรักในเกมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมแบงค์เช่นเคยในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense อีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นการลง All Star อีกแล้วนะเพราะว่าอัปเดตมาทีนี้ก็หลายตัวเหลือเกินนะครับ <laughs> โอ้แล้วก็กว่าจะสะสมกว่าจะหามาได้นี่ก็ยากลำบากจริงๆนะกว่าจะหาได้แต่ละตัวเนี่ยฮะคราวนี้ก็เป็นคิวของไอ้เจ้า Mayuri นะครับผมนะชื่ออย่างกับผู้หญิงแต่ตัวอย่างผู้ชายเลย แล้วก็มาจากเรื่องบีดนะครับผมนะ โอเคเรามาดูคร่าวๆกันดีกว่านะเป็นตัวที่มีสถานะที่โจมตีติดพิษนะครับผมแล้วก็มี Special Skill นะครับค่า cost ลง 2,000 damage 13,000 ตีเป็น 14,000 ตี 4 วินาทีระยะ 50 นำแคทได้ด้วยนะครับผมนะเป็นโจมตี 15 และบวกเงิน 12 โอเคถือว่าเป็นตัวที่ดูดีใช้ได้นะครับโอเคเราจะไปดูดีกว่านะว่าตัวมันจะเป็นจังไดนะครับ ตัวนี้ก็หาได้จากแบนเนอร์ Z เลยนะครับผมนะก็ถ้าใครอยากตามหาจัดไปนะขอบอกเลยนะว่าผมไม่เคยดูเรื่อง Bleach มาก่อนเลยนะครับ ก็อาจจะไม่รู้ว่ามันมีกระบวนท่าโจมตียังไง ตัวนี้มีความสำคัญกันในเรื่องยังไงนะครับ ก็ไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับ ไม่เคยดู ถ้าใครขัดใจตรงไหนก็ขออภัยด้วยเด้อ โอเค เราก็จะมาลงตัวก่อนดีกว่านะจ๊ะ นี่ค่าคอส2,000 เป็นธาตุมืดด้วยนะเนี่ยลืมดูลืมดู โอเค เรามาดูท่าโจมตีของเขาว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะค่าคอสถือว่าค่อนข้างแพงเลยทีเดียว เล่นประมาณกลางช่วงต้นเกมไปปลายยันกลางเกมนะครับผมนะถึงจะลงตัวนี้ได้นะครับโอเคมีปรับอะไรเรียบร้อยโอเค เรามาดูท่าโจมตีก่อนดีกว่านะครับเป็นยังไงนะครับดูสวยสดงดงามเดี๋ยวเพิ่มเสียงซิเผื่อมีเสียงอ่าฮะรู้สึกว่าจะไม่มีเสียงโจมตีนะครับ แต่ว่าเป็น เหมือนเป็นการปาพิษออกไปข้างหน้านะครับ สร้างความเสียหาย แล้วก็ใส่ศัตรูติดพิษด้วยนะเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับตัวที่เรามีติดสถานะก็เป็นตัวที่เจ๋งจังหนับอยู่แล้วนะครับผมนะก็เป็นตัวที่ดีเลยทีเดียวนะครับโอ้โหตี4วินาทีดูวงการโจมตีก็ถือว่าตึงใช้ได้นะเนี่ย โอเคเลยทีเดียว แล้วทำไมมันมีกด skill เลยวะ หมายความว่าไงเนี่ยนะครับผมก็ damage ของเขานี่จาก 13,000นะครับเป็น 59,000โอเค อัพสเกลโหดมากเลยนะครับ แล้วก็เงินค่าอัปเกรดใน6,000นะครับ ถือว่ายังไม่มีอะไรนะ เราไปเรื่อยๆเลยดีกว่า 59,000โอเคครับที่2นะครับผมนะก็จาก 59,000นะครับเป็น 159,000มึงเนี่ยอะไรของมึงไม่ได้ทำไมมี9เยอะจังเลย โอเค ตีเป็น160,000เลยแล้วกันนะครับก็ใช้ราคาอัพ 9,000 นะครับ อัปเกรดที่ 2 โอเค เรื่อยๆเลยนะครับ โอเคครับ อัปเกรดที่ 3 นะครับ จาก 160,000เป็น 400,000นะครับ แล้วก็ cooldown การโจมตีเพิ่มจาก 10 วินาทีเป็น 6 วินาที แล้วก็ระยะเพิ่มแบบจาก 50 เป็น 80 นะครับ แล้วก็บวกท่าเมื่อใหม่ก็คือ Poison Slash ว้าว มันจะฟันพิษยังไงกันเนาะ โอเค ใช้ 13,000ในการอัพนะ นี่ โอเค ว้าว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 ไม่ธรรมดานะเนี่ยตัวเนี้ยว้าวตีครึ่งวงกลมอะอะไรวะ โหโหดมาก โหดมาก โหดจัด ลงได้กี่ตัว ลงได้หลายตัวด้วย เย็ดเคนะครับผมนะด้วยความบารมีเป็นธาตุมืดก็เลยเถื่อนผิดปกตินะครับผมนะ <laughs> โอเคตัวนี้ก็ถือว่าตึงเลยนะเนี่ยถ้าอัปเกรดอย่างเงี้ย นะครับน่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้โอเคครับมาดูอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับผมนะก็ขั้นที่4นะครับจาก 400,000 เป็น 800,000 ระยะเพิ่มมาจาก 80 เป็น 90 ใช้เงินค่าอัพ 20,000 นะครับโอเคอัพกันเลยนะครับนี่ก็ น่าจะสูงสุดสำหรับการอัพแบบ story ทั่วไปนะครับ damage 800,000 นะครับผมนะลงได้หลายตัวนะครับใช้ราคาอัพประมาณ 50,000 นะครับถึงจะอัพถึงขั้นนี้นะประมาณ 50,000 กว่าๆนะครับโอเคก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับ story ทั่วไปที่สามารถอัปเกรดได้ไม่รู้ว่า story ทั่วไปเนี่ยจะสามารถอัพ 600,000 ตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าเป็น raid พวก raid ที่มันมี19 ด่านนี้น่าจะอัพตัวนี้ได้อีกนะครับจาก damage 800,000 เป็น 1.5 ล้านนะครับผมแล้วก็ระยะจาก 90 เป็น 100 นะครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อท่าเป็น Big Baby บังไข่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  เดือดจัด แล้วก็เปลี่ยนท่าโจมตีเป็นยังไงโอ้โหเป็นวงอย่างนี้นะครับผมนะ ก็เหมือนจะ nerf ตัวเองลงมาหรือเปล่าเนี่ยโอเคไหนดูซิ Baby บังไข่ ว้าวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไร baby เนี่ย baby มึงอ่ะโอ้โหกูนึกว่ากุ้ง โอเค แหมกูโดนไปกูคงตายอ่ะไอ้ห่าโอเคเรามาอัปเกรดขั้นที่6กันเลยดีกว่าครับนี่หาอะไรเกินตัวเมื่อกี้นะครับโอเคอัปเกรดขึ้น6ก็ damage จาก 1.5 ล้านนะครับเป็น3.3 ล้านนะครับแล้วก็ cooldown การโจมตีจาก6วินาทีเป็น 7.3 วินาทีอัพโอ้โหค่าอัพ1 ล้านเย้แพงจัดโอเคนี่คือสูงสุดของมันแล้วสำหรับตัวนี้นะครับ3 ล้าน 3โอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้เรามาดู skill ดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงนะผมนะก็ไปอ่านมาแล้ว skill ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับผมนะก็ skill ก็คือทำให้ศัตรูเดินช้าลงในวงนั่นเองนะครับ ฮะอะไรนะ <laughs> เดินช้าลงเดินช้าลงเนี่ยนะกด skill ตึ้ง โอเคมาปล่อยหนอนอ๋อนี่ไงทำให้ศัตรูเดินช้าลงแล้วก็ติดพิษนี่เอง นะครับมีความสามารถอะไรอีก ไอ้นี่คืออะไรเนี่ยอ๋อไอสถานะนี่ก็คือเพิ่ม damage นะครับมันจะโดนแรงขึ้นนี่แหละเพิ่มถึงประมาณ 3-4 เท่านะประมาณนี้เลยโอเคก็เป็นตัวดีๆนะเนี่ย cooldown เข้าแป๊บเดียวเองนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูติด เดินช้า แบบถาวรด้วยนะครับเป็นทั้งวงนี่เลยเฮ้ยมีประโยชน์มากๆนะครับ เอ้ยแทนหนวดดำได้เลยนะเนี่ยแบบสมมุติเราใส่ออฟระยะนะครับแล้วก็ วางตรงกลางๆนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเดินช้าทั้งหมดในวงเลยเฮ้ยใช้ได้นะเนี่ยแล้วก็ทำให้ศัตรูติด damage แรงขึ้นอีกเย็ดเค โอเคเราก็จะมา buff 250% ดีกว่านะครับผมนะว่าจะเป็นยังไงชึบปั๊บ 250% คือแบบเนียนๆนะครับก็จะเป็น 11 ล้านนะครับผมนะสำหรับ buff 250% ในเวอร์ชันเต็มนะครับเวอร์ชัน story ทั่วไปก็ประมาณ3ล้าน9นะครับผมนะก็เป็นตัวเลขที่ดูตึงใช้ได้เพราะว่ามันลงได้หลายตัวนะครับผมตัวนี้ระบบการโจมตีได้ไปถือว่ากว้างมากว้าว สุดจริงตัวนี้ถือว่ามีประโยชน์สูงมากเลยนะครับผมนะ skill เดิมที่ดีอยู่แล้วอะแค่ลงตัวก็สามารถกดใช้ได้เลยนะครับเป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับเนี่ย โอเคเราก็จะแบบ 300% เลยดีกว่านะครับเป็นยังไงพึบ 300% ก็ประมาณ 13 ล้านในเวอร์ชันเต็มแล้วก็เวอร์ชัน story ทั่วไปก็ประมาณ 3 ล้านนะครับผมนะก็เป็นตัวเลขที่ <laughs> อยากจะร้องไห้มันดีเหลือเกินตัวนี้โอเคครับก็เป็นบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับผม โอเคครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับผมก็โอ้โหตัวนี้ก็เป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่ต้องการตัว slow แบบหมู่แบบสุดๆนะครับใครไม่อยากใช้หนวดดำเบื่อหนวดดำแล้วนะครับก็สามารถใช้ตัวนี้ได้แถมมี damage ที่สุดยอดมากๆอีกด้วยนะครับผมนะก็เป็นตัวที่โคตรดีเลยนะครับผมนะหาสะสมกันได้นะครับแล้วก็เป็นธาตุมืดอีกด้วยเป็นธาตุป่วยของเกมนะครับผมว่าโอเคก็ไปเจอโอกาสหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะก็ไปเจอโอกาสหน้าผม บ๊ายบาย